อาชญากรรมเป็นปัญหาที่เกิดขึ้นในทุกประเทศ ไม่ว่าจะเป็นปัญหายาเสพติด การทำร้ายร่างกาย การปล้นชิงวิ่งราว การล่วงละเมิดทางเพศ การขับรถประมาท การฉ้อโกงหลอกลวงประชาชน เรามีวิธีจัดการกับปัญหาเหล่านี้ ด้วยการใช้ระบบกระบวนการยุติธรรมทางอาญา ผู้กระทำผิดที่ตำรวจจับกุม และศาลตัดสินลงโทษในแต่ละปี มีประมาณ 660,000 คน ในจำนวนนี้ศาลตัดสินจำคุกเพียง 110,000 คน ส่วน 550,000 คนศาลจะลงโทษปรับ หรือรอการลงโทษ เราอาจไม่ทราบว่าผู้กระทำผิดส่วนใหญ่ไม่ได้เป็นอาชญากรอย่างที่เราเข้าใจกัน เช่น ผู้ที่ใช้ยาเสพติดที่ควรได้รับการบำบัดรักษาในฐานะผู้ป่วย ผู้ที่ดื่มแล้วขับ ผู้ที่กระทำผิดโดยพลั้งพลาด และกระทำผิดเป็นครั้งแรก พวกเขาเหล่านี้ควรได้รับโอกาสแก้ไขตนเอง โดยไม่ต้องถูกจำคุก แต่อยู่ภายใต้การคุมประพฤติ ผู้กระทำผิดบางคนที่ศาลเห็นว่าสามารถกลับตัวได้ ศาลอาจสั่งให้พนักงานคุมประพฤติแสวงหาข้อเท็จจริงเกี่ยวกับผู้กระทำผิดเพื่อนำมาประกอบการพิจารณา โดยให้รอการกำหนดโทษ หรือรอการลงโทษจำคุก หรือโทษปรับ และให้อยู่ภายใต้การคุมประพฤติ ซึ่งมีจำนวนประมาณ 200,000 คนต่อปี ผู้ที่ถูกคุมความประพฤติ จะต้องปฏิบัติงานตามเงื่อนไขที่ศาลกำหนด เช่น ไปรายงานตัวกับพนักงานคุมประพฤติ ทำงานบริการสังคม รับการฝึกอาชีพ เข้าโปรแกรมแก้ไขฟื้นฟู ห้ามออกนอกบ้านในเวลาที่กำหนด โดยการติดอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ติดตามตัว หรือ EM เป็นต้น นอกจากนี้ ผู้กระทำผิดบางส่วนที่ได้รับโทษจำคุก และสามารถแก้ไขตนเองได้ จนได้รับการพักการลงโทษ หรือลดวันต้องโทษจำคุก พวกเขาเหล่านี้จะอยู่ภายใต้การคุมประพฤติเช่นกัน บุคคลที่มีบทบาทสำคัญในการดูแลผู้กระทำผิดที่อยู่ในชุมชน คือพนักงานคุมประพฤติ ซึ่งทำหน้าที่ติดตามดูแลช่วยเหลือให้บุคคลดังกล่าว สามารถแก้ไขปรับปรุงตนเอง มีอาชีพและรายได้เลี้ยงตนเองและครอบครัว และไม่กลับไปกระทำผิดซ้ำ อย่างไรก็ตาม พนักงานคุมประพฤติไม่สามารถทำงานโดยลำพัง การแก้ไขฟื้นฟูผู้กระทำผิดให้กลับเป็นคนดี จำเป็นต้องอาศัยความร่วมมือจากสมาชิกในชุมชน ภาครัฐ และภาคเอกชน ในการสนับสนุนให้โอกาส และยอมรับพวกเขาเหล่านี้ให้เป็นส่วนหนึ่งของสังคม การคุมประพฤติจึงเป็นมาตรการที่สำคัญในการสร้างสังคมปลอดภัย โดยผู้กระทำผิดที่ไม่ควรได้รับโทษจำคุก ไม่ต้องมีมลทินจากการจำคุก และยังสามารถเลี้ยงดูครอบครัว และเป็นกำลังสำคัญของประเทศได้ เพื่อให้สังคมของเรามีความปลอดภัยและน่าอยู่ขึ้น กรมคุมประพฤติจึงขอความร่วมมือจากทุกภาคส่วน ร่วมกันให้โอกาสสำหรับผู้ที่เคยพลั้งพลาด และสามารถกลับตัวเป็นคนดีมาเป็นส่วนหนึ่งในสังคม ที่ช่วยขับเคลื่อนให้ประเทศไทยพัฒนาไปข้างหน้าอย่างยั่งยืน